ข่าวด่วน ประกาศกรมอุตุฉบับที่หนึ่ง เรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มีผลกระทบในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฉบับที่หนึ่ง เรื่องคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทย มีผลกระทบ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณขอบอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกหนึ่งจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคใต้ทางตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ จะทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ สิบแปดถึงสามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรง ทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวัง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทย ควรงดออกจากฝั่งในวันเวลาดังกล่าว สำหรับสภาวะฝนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีฝนเพิ่มขึ้น และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมกระโชกแรง จึงขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารพยากรณ์อากาศ จากกรมอุตุนิยมวิทยา ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิด ประกาศ ณ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ